ทำเกษตรอินทรีย์อย่างไร ให้มีความสุข สุขภาพดี และร่ำรวย สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอาจารย์ป๊อป
วันนี้นะครับผมอยู่กับ เฮียเพียวนะถ้ามาจังหวัดชุมพร ถ้าเรื่องโกโก้เนี่ยจะต้องรู้จักอาจารย์ป๊อป แต่ถ้ามาชุมพรเรื่องข้าวสารค้าส่งธุรกิจข้าวสารและธุรกิจอินทรีย์นะครับกลุ่มวิสาหกิจคำหอมต้องรู้จักกับเฮียเพียว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเฮียเพียวแนะนำเพื่อนๆก่อนว่าเป็นใครที่ไหนยังไง
จริงๆแล้วผม เป็นพื้นเพเป็นคนนครปฐม
ครับ
แต่ผมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ และผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติชอบต้นไม้ หลังจากที่ได้รู้จักอาจารย์ป๊อป ก็เลยมีแนวคิดเดียวกันว่า เรามาทำเกษตรอินทรีย์กันให้เต็มรูปแบบ
ครับ ครับ คือณตอนนี้เนี่ยนะผมนั่งอยู่ที่บ้านเฮียเพียวนะครับเป็นพื้นที่ที่ทำอินทรีย์ แบบไม่มโน
ครับ
ต้องใช้คำนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจอินทรีย์เนี่ยถูกนักวิชาการกดไว้
ครับใช่ใช่
กดไว้อย่างไรเฮียครับ หลายอย่างที่นักวิชาการเขาจะต้องหาเอกสารมา reference แล้วถ้าอยากได้ reference คือต้องจ่ายเงินให้กับกลุ่มนี้ ซึ่งเราสองคนเนี่ยเป็นเกษตรกรตัวจริงนะเราเป็นเกษตรกรตัวจริงและเราทำเกษตรอินทรีย์ตัวจริงด้วยนะครับหลายคนชอบมาบัฟกันคือกดพวกเราให้ต่ำ มีเครื่องหมายอันโน้นไหม มีเอกสารนี้รับรองไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เราจะเจอคำถามแบบนี้
จะเจอคำถามนี้แต่ซึ่งผมสองคน เราทำเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีใบรับรองต้องฟังให้ชัดๆก่อนนะคือผมสองทั้งคู่มีตัวตนนะครับแล้วก็เราทำเกษตรอินทรีย์จริงๆคือ บรรยากาศบ้าน ของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านสวนแต่ผมบอกเลยว่าผมทั้งคู่เนี่ย เป็นเกษตรกรที่ฐานะดี ผมทั้งคู่ไม่ได้อยู่กับต๊อบนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยทำเกษตรอินทรีย์แล้วฐานะดีเป็นยังไง ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยว มาชมของจริงเลยว่าไอ้คนที่เขาทำเกษตรจริงๆแล้วรวยจริงๆอ่ะที่ไม่ต้องพูดมากให้ภาพมันเล่าเรื่อง
อ่า
นะครับ
ครับ
เป็นยังไง เราทั้งคู่เนี่ยนะครับบุกเบิกเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดชุมพรนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เรามีเตา ผลิตถ่านแล้วก็ผลิตน้ำส้มฟันไม้คุณภาพสูงของประเทศนะ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆ FC ที่หัวใจเป็นอินทรีย์นะครับหัวใจที่กล้าขบฏ ต่อนักวิชาการ
<laughs>
อันนี้เป็นคำที่มันต้องทำนะเฮีย
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ย เราถูกนักวิชาการที่ไม่เคยปลูกต้นไม้เลย
อ่าใช่
มาสอนเรา แล้วต้องบอกทำอย่างโน้นทำอย่างนี้เวลาไปทำตามมันแล้วก็เจ๊งครับ
จริงครับอันนี้ส่วนนี้เป็นเรื่องจริงที่อาจารย์ป๊อปพูด พวกเราเนี่ยพวกเราเป็นคนที่ลงมือทำเอง
ครับ
ทุกอย่างเราจับต้องเองฉะนั้นเราจะรู้มากกว่าวิชาการ
วันนี้ก็คือ เราทำ EP เนี่ยนะคืออยากจะเปิดใจให้ คนที่เขาทำเกษตรอินทรีย์แบบพวกเราอะนัด meeting กันก็คือ อย่างแรก บ้านของเฮียเพียวเนี่ยนะครับเป็นลักษณะบ้าน ที่คล้ายกับรีสอร์ทมากนะครับ เรามีอาณาจักรของเราอยู่และเราก็เป็นอาณาจักรที่ไม่ใช้สารเคมีเลย นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ การทำเกษตรแบบผสมผสานเพราะว่าที่บ้านหลังนี้นะครับนอกจาก เป็นบ้านของเศรษฐี ผู้ใจบุญ ผู้ ทำเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับเรายังเป็นแปลงทดลองพันไม้ต่างๆที่ทำเป็นระบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์ แปรรูปผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตของอาจารย์ป๊อบด้วย
ครับ
นะครับ EP นี้เนี่ยผมเป็น EP ที่ผมอยากจะใช้สื่อที่ผมมีในมือเนี่ยครับเชิญชวนนะครับสำหรับคนที่ ชอบในช็อกโกแลตนะครับชอบในโกโก้และชอบในวิถีอินทรีย์ ที่ไม่มีประกาศนียบัตรต้องระบุด้วยนะเพราะบางคนเนี่ยเรียกร้องเหลือเกินว่า
อ๋อครับ
ทำอินทรีย์มีใบรับรองไหมทำอินทรีย์มีหน่วยงานหรือองค์กรไหนมารับรองไหมเราทั้งคู่ไม่มี
ครับ
นะครับ สิ่งที่เรารับรองคือ สิ่งที่ท่านเห็นครับเดี๋ยวไปดูใบรับรองของเราดีกว่านะเฮียเพราะว่านี่คือใบรับรองที่นักวิชาการก็ไม่มีแบบเราหรอก
ครับ อืม
เดี๋ยวเราไปทัวร์อาณาจักร
ก่อนเดี๋ยวก่อนอื่น
ครับ
ก่อนอื่นนะผมเองเนี่ยในนามของวิสาหกิจชุมชนคำหอม เราเองนอกจากมีเตาเผาถ่านซึ่งทันสมัยและใหญ่ที่สุด เราผลิตน้ำส้มควันไม้ ที่มีคุณภาพดี อันดับต้นๆของประเทศ
ครับ
ฉะนั้น เราเองเนี่ยต้องการที่จะทำโกโก้ กับน้ำส้มควันไม้เนี่ยคู่กันเพราะหนึ่งเพื่อสุขภาพ ปลอดสารเคมีแน่นอน
ครับ
และนอกจากนี้ในวิสาหกิจชุมชนคำหอมของเราเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อีก10กว่าชนิด
ครับ
ซึ่งเราเองเนี่ยอยาก จะเชิญชวน
FC
FC ใช่ FC ของอาจารย์ป๊อป
อาจารย์ป๊อป แล้วก็ท่านที่สนใจ
ใช่ใช่และผู้ที่สนใจ
ครับ ได้มาเรียนรู้
มาเรียนรู้ใช่ครับผม
เกษตรอินทรีย์แบบ 100%
ครับ
นะแล้วก็เป็นวิถีของคนรวยด้วย
ครับ
นะวันนี้เนี่ย
และยัง และต่อไปเรายังจะได้พบกับอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถซึ่ง
เซียนแปรผม
อ่าซึ่ง
อาจารย์ยศวัฒน์
ซึ่งจะเป็นกำไรชีวิต
นะ <laughs> ครับอันนี้คือเป็นผู้ชายหล่อหน้าตาดีอายุ 17 นิดๆ
15 75
17 นิดๆจะครบร้อย
แล้วอ๋อ จะเอาก็จะครบร้อยครบร้อยใช่
<laughs> จะครบร้อย
ครับครับ
นะครับ อาจารย์ยศวัฒน์ก็จะเป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญ
ครับ
นะครับที่เป็นที่ปรึกษาของเราสองคนนะครับที่มาทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์วิถีมีสุขและร่ำรวย
ครับ
ต้องเน้นย้ำตรงนี้มากเลยเพราะบางคนเนี่ยเอาคำว่าเกษตรพอเพียงไปใช้ผิดวิธี
ครับ
ถ้าคุณพอเพียงนะคุณจะ ร่ำรวยแบบเราสองคน
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เราขอถ่ายทอด การเป็นเกษตรอินทรีย์โดยการพาชม
ครับ
สวนของเรา
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปชมสวนกันว่า มันเป็นยังไงแบบไหน เนี่ยครับตรงนี้เวลาเดินเข้ามานี่ก็เป็นเรือนรับรองนะครับ ก็จะเป็นห้องที่จะทำไว้สำหรับ
ต้อนรับแขกมีกาแฟมีเครื่องดื่ม
ต้อนรับแขกอันนี้คือเป็นห้องชงโกโก้นะเป็นห้องทำโกโก้เสิร์ฟนะครับ เราก็จะมาสอนทำโกโก้กันนะครับเนี่ยเป็นห้องเสิร์ฟกาแฟนะครับให้เห็นบรรยากาศนะแต่ว่า EP เนี่ยผมจะไม่ทำ EP นานเพราะว่าเวลามันน้อยก็จะให้เห็นบรรยากาศบ้านโดยแบบหยาบๆคร่าวๆหยาบๆเนาะ อันนี้เวลาของเราทั้งคู่ครับน้อยไม่ค่อยมีเวลาเจอไปทางนี้เดี๋ยวนี้เนาะ
ได้ครับ
นะครับที่นี่เราทำเกษตรอินทรีย์นะครับทุกอย่างเป็นอินทรีย์ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้าน ของ เฮียเพียวนะครับ ผมก็
อนาคตจะเป็นศูนย์เรียนรู้
ตรงนี้ เฮียได้ยกให้เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วนะครับเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรยั่งยืนแต่หลายคนเนี่ย ชอบไปติดยึดกับประกาศนียบัตรนะเครื่องหมายต่างๆใบรับรองต่างๆเราไม่มีกันนะเฮียนะ
ครับไม่มีครับ
คือคนที่จะมาเรียนรู้ชีวิตของผมสองคนเนี่ย ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยคือวิถีพึ่งตนเองสุดๆนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศบ้านนะครับเราจะเปิดบ้านหลังนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วก็ เป็นที่ เสวนา หาความรู้ใหม่ๆ
ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกไม้ใบนะครับเรามีไม้ใบขายอันนี้อะไรนะครับเฮียตัวนี้
อันนี้มอนสเตอร่า
อันนี้คือมอนเซล่านะครับแล้วก็มีไม้ใบขายก็จะเป็นสวนที่ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศบ้านนะผมกำลัง พาเดินไปในห้องสัมมนา
ครับ
ครับในห้องสัมมนาที่เราจะใช้เวลากัน2วัน1คืนนะครับเพื่อเรียนรู้เกษตรยั่งยืนนะเพราะบางคนเนี่ยยังติดหลายอย่าง อันนี้คือบ้านของคนทำเกษตรนะให้เห็นว่าเฮ้ยทำเกษตรอะรวย นะครับทำเกษตรอะรวยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศห้องสัมมนา เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องสัมมนานะครับ ซึ่ง ผมเตรียมต้อนรับเสียงจากกล้องนิดนึงนะฮะ ผมเตรียมต้อนรับ 20 ท่านนะที่จะมาร่วมสัมมนา เกษตรอินทรีย์ มีความสุข สุขภาพดีร่ำรวยอันนี้คือหัวข้อที่ผมจะอบรมนะครับเกษตรอินทรีย์มีความสุข ร่ำรวย เป็นคอร์สที่แบบ ร่ำรวยแล้วก็ทำเรื่องของช็อกโกแลตด้วยอันนี้เป็นห้องปฏิบัติการทำช็อกโกแลตนะครับนี่เราก็จะได้มานั่งโต๊ะไม้นะโต๊ะไม้ที่ใหญ่อย่างนี้ นะครับก็รับแบบ exclusive ครับ
<laughs>
แค่20ท่าน
นี่เป็นไม้หนุนคอทั้งต้น
นี่เป็นโต๊ะไม้หลุมพอทั้งต้นนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะพาคือเวลา มันค่อนข้างน้อยเราไม่อยากจะ ให้ เวลาสูญเปล่านะ EP นี้เดี๋ยวเราก็ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆ ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆว่าท่านจะได้อะไรถ้ามาเรียนรู้กับผมและก็เฮียเพียว
ครับ
นะครับเราก็จะพาท่านคือจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ทะเล
ครับ
เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ทะเล ตอนเย็นนะครับ หลักสูตรของเราเนี่ยคือจะเป็นหลักสูตรเสาร์อาทิตย์
ครับ
ช่วงเย็นเราก็จะพาไปล่องเรือ
ไปลอง
แบบไปล่องแพ
ไปอยู่โฮมสเตย์ริมทะเลก่อน
ไปอยู่โฮมสเตย์เราจะนอนโฮมสเตย์กัน1คืนนะครับ แล้วก็กินอาหารทะเลที่ได้จากทะเลชุมพร
ครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับนอกจากมาเรียนรู้เกษตรแล้วนะครับ ในบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับ เราทำเป็นสวนให้เห็นว่ามีไม้ใบเราทำไม้ใบตัดขาย
ครับ
สำหรับคนที่ มืดมนหมดทิศทาง ก็จะมา ทำธุรกิจเราจะให้ไอเดียธุรกิจเกษตร
ครับ
นะครับโดยที่มีเราสองคนเป็นพี่เลี้ยงนะครับอันนี้คือเศรษฐีนะครับทั้งคู่นะครับเป็น mentor นะเราไม่กิ๊กก๊อกนะครับแล้วก็ จะได้ไปเยี่ยมชมโรงงานโกโก้ของผม แบบ exclusive นะผม ต้องการ partner ที่จะมาร่วมอุดมการณ์กันนะครับประมาณ20คน20ท่านนะครับให้ โทรตรงหาผมนะสำหรับคนที่อยากจะมากระทบไหล่อาจารย์ป๊อปแล้วก็เฮียเพียวแล้วก็วิสาหกิจคำหอมและวิสาหกิจเกษตรยั่งยืนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ประเด็นดราม่าเดี๋ยวจะมีประเด็นดราม่าอีกว่า งั้นมึงรวยแล้วมึงก็สอนฟรีสิ ทุกอย่างมีต้นทุนนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมสองคนก็ไม่ได้ มีเวลาอะไรหรอกแต่ว่า เรามันถึงจุดที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้
ครับ
แล้วก็ต้องคัดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิตนะครับวันนี้ผมขอใช้ EP เนี้ย คัด FC คัดคนที่จะมีแนวทางใช้ชีวิตแบบเราสองคน
ครับ
คือการทำเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนนะ
และมีอุดมการณ์เดียวกัน
มีอุดมการณ์เดียวกันคือเราหาพวกง่ายๆ
ครับ
แล้วเราก็หาพวกที่มีคุณภาพสุดๆด้วย
ครับ
นะครับด้านหลังเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะ เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับแปลงของเรานี่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ส้มโชกุนใช่ไหมครับเฮีย
อันนี้ส้มเช้ง
ส้มเช้งนะต้มส้มเช้งเดี๋ยวก็จะพาไปดูสวนนิดนึง
ครับ
คือในแปลงของเราเนี่ยครับจะเป็นเกษตรอินทรีย์หมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็จะมีพืชเป็นพืชไม้ใบที่ทางเราเนี่ยได้ปลูกแล้วก็ขาย
ขาย
อันนี้เป็นรายได้รายวัน
ครับ
นะครับคนที่มาร่วมคอร์สเนี้ยก็จะมีความรู้เรื่อง เกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนจริงๆ
ครับ
นะครับแต่เราสองคนเนี่ยค่อนข้างจะ hardcore คือ ไม่ค่อยยุ่งกับหน่วยงานต่างๆ
<laughs>
คือเราจะเป็นคนที่แบบอินดี้แล้วทำให้เห็นว่า ทำเกษตรอ่ะไม่ต้องอยู่กระต๊อบนั่งเกวียนมันหมดยุคแล้วนี่ดูรถของเรานะใช้นะเราใช้
ครับ
Land Rover เราใช้ Pajero เราขับ Camry อย่างเงี้ยฮะคือเกษตรกรยุคใหม่อ่ะ อย่าให้การศึกษาหลอก
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่กันแบบ ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนโทษลมโทษโน่นโทษนี่
อ่าครับผม
มันไม่เป็นความจริงเลยนะครับผมทำเกษตรมาเนี่ยผมก็รู้ว่าเฮ้ยเกษตรมันยั่งยืนนะ
ครับ
ครับแล้วก็ทำอินทรีย์ได้ ล้าน%พันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ซึ่ง รอบนี้เนี่ย จะมาเรียน รู้กับผมกับเฮียเพียว2วัน1คืนนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ธุรกิจเกษตรที่มันยั่งยืน
ครับ
ปลูกแล้วขายได้จริงๆ
ครับ
ทราบไหมครับว่าอันนี้
ต้น
ต้นพุทธ
ต้นพุทธ
ต้นพุทธนะฮะเห็นไหมฮะต้นพุทธนี่มีเป็นทางเป็นแถวไปเลยนะ ต้นพุทธเนี่ยขายยังไงครับเฮียรายได้
เราขายกับร้านดอกไม้นะ
ครับ
อ่า ซึ่งแล้วกำหนึ่งเนี่ย10กิ่ง15 บาท
เห็นไหม บางคนจะไปโฟกัสแต่จะปลูกทุเรียน
อ่าใช่
ไอ้พุทธเนี่ยคุณตัดได้ทุกอาทิตย์เลยนะถ้าคุณเข้าใจคุณหาตลาดเป็น ซึ่งไอ้เรื่อง
ตัดได้ทุกวันเลยครับ
ตัดได้ทุกวัน กลยุทธ์แบบเล็กๆแบบเนี้ย เราจะมาคุยกัน
ครับ
เราจะมาหาทางออกใหม่ให้กับธุรกิจเกษตร
ครับ
ทำเกษตรมันไม่ต้องจน
ครับ
เนี่ย พวกเราทั้งคู่เนี่ยทำเกษตรนะนี่คือคนทำเกษตรผมเนี่ย
ครับ
คนอาจจะรู้จักในเรื่องของโกโก้เยอะก็จริงแต่เบื้องหลังผมทำเกษตรหลายด้านมากนะครับทุเรียนตลาดต้นไม้ต่างๆซึ่งมันถึงเวลาแล้วครับที่เราทั้งคู่ควรเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยทำประโยชน์ให้กับสังคม
ครับ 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 ครับแล้วนี่
นะครับ
ฝั่งนี้คือทุเรียนปีกับ6 เดือน
นะครับเดี๋ยวเรานี่ พอเดินมานิดนึงก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวครับ
ทุเรียนหมอนทองนะนี่
ทุเรียนหมอนทองแล้วนี่คือทุเรียนแปลงเดียว ของ อำเภอตะโกนะที่ไม่ใช้
สารเคมีเลย
สารเคมีเลย
ครับ
นะครับนี่คือทุเรียนอายุแค่ประมาณปีกับ
6 เดือน
6 เดือน
ครับ
ซึ่ง ในพื้นที่ของเราแอเรียทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ประมาณ16ไร่นะเพื่อนเพื่อนๆจะได้มาเรียนรู้ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบเศรษฐีแบบพวกเรา นะครับ2วัน1คืน นะครับ ส่วน ค่าใช้จ่ายมันก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ อาหารทะเลที่ไม่แช่ฟอร์มาลีน
ครับ ทะเลสดเลยครับ
คือ อาหารทะเลที่เราจะเลี้ยงนะครับเราจะเลี้ยงเบรกทั้งหมด3เบรก อาหาร3มื้อก็คือ ก็จะเลี้ยงมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงครับผมอาหารหลัก
แล้วก็มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่แบบว่า sharing กัน
ๆครับ
sharing คือไม่ใช่แชร์ท่านนะคือเรารวมแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเลยรอบเดียวท่านไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว
ครับผม
มาเอาความรู้เต็มๆจากพวกเราไป
ครับ
นะครับแล้วก็ มื้อเช้าก่อนเดินทางกลับนะครับ อันนี้ เป็นกิจกรรม Exclusive ของผมและก็เฮียเพียวนะเป็นกิจกรรม Exclusive นะครับคือเราต้องการคัดเลือกคนมีคุณภาพ คนมีคุณภาพก็ ต้อง มีปัจจัยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดูแลท่านอย่างดีท่านก็ให้ค่าตอบแทนพวกเรานะครับ หลักสูตรของผมเนี่ย2วัน1คืนนะ เกษตรอินทรีย์ยั่งยืนเนี่ย ชื่อคอร์สจะยาวนิดนึงเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนมีความสุขก่อน แล้วพอมีความสุขปุ๊บสุขภาพดี
ครับ
แล้วก็ร่ำรวย
ครับ
รวมกันเป็นชื่อคอร์สเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนมีความสุขสุขภาพดีร่ำรวยชื่อมันยาวแต่ผมบอกเลยว่า2วัน1คืนเนี่ยท่านจะได้รับประสบการณ์ใหม่ที่เกี่ยวกับธุรกิจอินทรีย์แบบหมดเปลือกเลยแล้วก็เห็นช่องทางในการชนะ ชีวิตของท่าน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็จะให้ทั้งแนวคิดทั้งความรู้ต่างๆนะครับเดี๋ยวเดินเพราะว่าพื้นที่มันกว้างพื้นที่มันกว้างนะครับ
เรา
ผม
สามารถเดินทางนู้นได้นะอาจารย์ผมนะ เดิน เดินทางนู้นแล้วเดินทางนี้
รับทั้งหมด20ท่านนะ สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวโรงงานเพราะว่ามีหลายคนถามว่าอาจารย์ป๊อปเมื่อไหร่จะเปิดให้ชมโรงงานอันนี้เป็น Exclusive นะครับ20ท่าน ชมโรงงานแล้วก็มาคุยกันเรื่องของมาเรียนรู้เรื่องของ การผลิตน้ำส้มพันไม้นะครับกับวิสาหกิจคำหอมแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์โกโก้ช็อกโกแลต
ครับ
กับอาจารย์ป๊อปโกโก้นะครับหรือวิสาหกิจเกษตรยั่งยืนชุมพร
ครับ
อันนี้เป็นชื่อกลุ่มของผมก็คือเราสองกลุ่มเกษตรวิสาหกิจคำหอมแล้วก็เกษตรยั่งยืนชุมพรรวมตัวกันเพื่อ คัดคนที่มีคุณภาพก่อนนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อคนไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องการคนดีนะครับและ มีศักยภาพ เพราะดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมีคนดีที่มีสภาพ แล้วก็จะได้มาใช้ชีวิตกับเราสองคนนะครับ
มาร่วมอุดมการณ์กัน
2 วัน 1 คืนนะครับมาร่วมอุดมการณ์กัน
ครับ
เปิดให้จองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดวันอีกทีว่าจะอบรมวันไหน
ครับ
แต่อันนี้คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของพื้นที่ที่ทำเกษตรจริงนะครับแล้วก็เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์โคตรๆแต่บอกเลยว่า ไม่มีประกาศนียบัตรอะไรหรอกเป็นเกษตรอินทรีย์แบบ 100% ของเราสองคนนะครับแล้วเราก็จะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีในการทำธุรกิจนะครับเพราะว่า เราทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จตรงนี้นะครับ อยากให้เห็นว่า เฮ้ยเกษตรอินทรีย์อ่ะมันรวยนะ
ครับ
เฮียครับฝากอะไรให้กับ FC สักนิดนึง
ก็ฝาก วิสาหกิจชุมชนคำหอมไว้ ใน FC ของอาจารย์ป๊อปด้วย
ครับ คือตอนนี้เนี่ย งานนี้นะครับเป็นงานที่เป็นแผนปฏิวัติ เกษตร
ครับ
เพราะผมกับเฮียเนี่ยตั้งใจมากว่า ถ้าเราเปลี่ยนให้คนมาใช้อินทรีย์เพียงแค่ 10% ประเทศชาติ
ใช่
เปลี่ยนเลย
ใช่ จริงๆเรามีความหวังว่าภายใน3 ปีถ้าเราลดสารเคมีได้สัก10%
ครับ
สุขภาพดีทุกครัวเรือนแน่นอน
ครับ
ครับผม
นะครับใครนะที่สนใจ อยากมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็น Exclusive นะรับ20คนนะครับดูตั้งแต่หลังคาบ้านดูตั้งแต่ทุกอย่างเลยเราต้องการคือที่เรามีราคาคอร์สเนี่ยเพราะเราต้องการคนคุณภาพและคนเอาจริง
ครับ
นะครับคือถ้า เปิดฟรีก็ได้แต่ว่าวันนี้เราต้องการคนที่เอาจริงกับเรา
ใช่
นะครับแล้วก็ ในค่าคอร์สหลักสูตร 5,000 บาทเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผลตอบแทน 50,000 ครับ คือคุณจะได้ 50,000 บาท นะมูลค่ามันนะเพราะสิ่งที่เราให้มากกว่านี้เพราะว่า
ครับ
น้อยมากที่จะมีโอกาสได้เจอคนแบบผมแบบเฮียเพียวแบบ Exclusive
เราไม่เปิดตำรานะครับ
นะครับไม่เปิดตำราไม่ทำมาอยากรู้มาเจอกัน
อ่า ครับ
นะครับอันนี้เป็น Exclusive Course นะครับฝากไว้นะครับ ลงทะเบียนนะที่เบอร์ผม 0625656668 นะใครที่กำลังตกงานกลัวมีวิตกกังวลวิตกจริตจะทำเกษตรดีหรือไม่ดี คอร์สนี้มีคำตอบเพราะว่าเราจะ2 วัน 1 คืนเต็มๆนะครับให้เต็มๆแบบไม่กักเลยเป็น
ครับ ครับ
Exclusive สอบถามตอบได้หมดแล้วเราเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะครับแบบ VIP ต้องการ เกษตรยุคใหม่
ครับ
เกษตรที่ไม่ด้อแดะ เอะอะก็ต้องฟ้องรัฐบาลวันนี้เปลี่ยนความคิดเลย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
เรามาเป็นกลุ่มคนคุณภาพด้วยกันนะ
เราไม่ต้องอาศัยสื่อ
แล้ว ไม่ต้องใช้สื่อเราเนี่ยเอาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยว
ครับ
มาเรียนรู้กันอันนี้เสียงนกอยากจะดูก็มาดูเองนะนกเยอะมากที่นี่นะฮะเสียงนกเยอะมากนะครับนี่เป็นEP
<laughs>
ที่ผม ทำตอบแทนแผ่นดินกับเฮียละ
อ่า
นะครับ
อันนี้เราไปเดินเดินดู
นี่ เดี๋ยวไปเดิน
พื้นที่ของเราข้างหน้า
ไปดูด้านหน้า <laughs> อันนี้นกแก้วอะไรครับเฮีย
อาจจะนี่แก้วโนรีตัวนี้ดุมาก
นกแก้วโนรีนะครับเสียงดังนิดนึง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีเป็นแปลงสาธิตด้วยนะว่า ทำเกษตรอินทรีย์ให้เห็น
ทั้งหมดนี่คือแปลงสาธิตทั้งนั้นเลย
ครับ เป็นแปลงสาธิตนะครับ ซึ่ง จะได้มาเรียนรู้จริงได้ทำจริงปฏิบัติจริงใน หลักสูตรที่เน้นสาระ2วัน1คืนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าอยากมาเจอผมตัวเป็นๆแล้วได้ใช้ชีวิตกับผม2วัน1คืนแล้วก็เฮียเพียกับผมด้วยนะก็คือ ให้รีบลงทะเบียนนะครับแล้วเดี๋ยว
<laughs>
กำหนดวันอีกทีหนึ่งแต่ว่าจะให้ติดเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับ เบอร์โทรลงทะเบียนนะครับ 0625656668 นะครับ
ครับ
คอร์ส2วัน1คืนรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะครับไม่ขายคอร์สเพิ่มอะไรเพิ่มนะคือต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
ผมไม่ใช่บริษัทขายตรงแต่ว่าวันนี้เราต้องการที่จะ train คนเกษตรที่มีคุณภาพ
ครับ
นะก็เป็นมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าต้องให้วิทยากรมาสถานที่ค่าอาหารค่าที่พักเรารวมหมดแล้วนะครับต่อ1ท่าน 5,000 บาท
ครับ
นะครับก็รับทั้งหมด20ท่านเป็น Exclusive เราจะฝึกลูกศิษย์เก่งๆนะครับให้กับประเทศนี้นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็เจอกัน
ทางเข้าทาง
อันนี้บรรยากาศให้เห็น ทางเข้าบ้านนะเป็นส่วนตัวนะเป็น private นะ ทางเข้าบ้าน
ครับ
นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันนะ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ